รอ รอหยังยาย <laughs> ยายลำไพรอเพนเหรอ รอรถแห่
รถแห่
<laughs> สองยายนะ
รอรถแห่นะ
จ้ะ เดี๋ยว
รถแห่ พารถแห่
มื้อนี้รู้สึกแบบเพิ่นบ่ม่วนหั้นนะ รถแห่อยู่ไสเพิ่นว่า เอ้า หนูบอกเดี๋ยวเขาก็มา พอมาเห็นคนลงรถ เอ้า คือบ่มีเครื่องเสียงเพิ่นว่า <laughs> หนูก็เลยได้เข้าไปเอารถแห่อยู่บ้านกกตูมนะคะ ที่ไปติดต่อนะคะ ก็รอเดี๋ยวอีกประมาณ เพิ่นนัดว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเพิ่นก็มา ก็เลยทีมงานบอกว่า หนูก็เลยบอกว่าให้พระฉันก่อนเลย แล้วเฮายังถวายต้นที่ภาวาทีหลังเนาะ
เออ ก็ได้
ค่ะ ก็ได้ค่ะ ยายกลมนี่ไปวัดได้ไหม เอฟซีบอกว่าเอายายกลมไปด้วย
ได้ แต่เหยียดแข้งอยู่
เดินได้ไหม
เดินไม่ได้
ยายกลมบอกเดินไม่ได้ พยายามเดินบ่อยๆ เด้อยายเด้อ
จ้า
แห้งบวม แห้งบวม ไม่แต่เมื่อเบิ่งแม่เจ้านะ <laughs> กินดีนอนสบายยายกลมละเลย ป่ายเป็นโรคเป็นภัยยามเฒ่าตอนวัยรุ่นบ่ได้เป็นแบบนี้นะ คือกันกับยายลำไพกับยายวีนี่แหละนี่ บ่ได้อ้วนได้ บัดนี้มากินยาแก้ขัดแก้ขีน ยาต้มทุกสมุนไพรล่ำเบิด ก็เลยเป็นแบบนี้ละอยากหาย
ก็ฟาดเอาเบิด แต่ว่ายาไข้ไป มันได้เลือกยา
ได้ลำยาเพิ่นเหลือได้ลำแต่ยาเบาหวาน
ยายเวนน่ะกินแต่ยาโรงพยาบาล แต่ยายกลมนี่บ่มีโรคไต บ่มีโรคไต บ่มีเบาหวาน แล้วเลยสบายกินยาเลย บ่แพ้ยาพร้อมก็เลย <laughs> เฮ็ดให้ยายเป็นแบบนี้นะ ก็สงสารเราอยู่ได้
อันนี้
ความอยากหายของคนแก่เนาะแม่เนาะ ก็เลย
ทั้งเบาหวานทั้งความดันลดโอ้ย
ค่ะ
แป้งผลนั้น
เอาสองหนุ่มนี่จะพากันไปไหนนี่ สองหนุ่มนี่เดินสายอำเภอแล้วนะนี่ <laughs> ยุ่ง ยุ่งด้วยกันเวลาเดียวเลยนะ ค่ะ
นั่นล่ะ
แฮงบ่มีคน แฮงแยกย้ายกันก็เลย แฮงบ่มีคนอยู่วัดก็มีตาเบิดอยู่ กับตาพ่อเติ้นไปก่อนแล้วนะคะ ก็มีทีมงานของพระอาจารย์เพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เพิ่นมานอนเฮ็ดกับข้าวอยู่วัดนะ เมื่อเช้าพวกหนูก็เลย เมื่อคืนหนูนอนวัดค่ะ กะเตรียมเครื่องเตรียมอีหยังไว้ เมื่อเช้ากะไปรวมกัน แม่แหลม น้องแจ๊ด ป้าป๊อบ แล้วก็ยายเอ็มค่ะ พากันเฮ็ดกับข้าวอยู่กับทีมงานของพวกเพิ่นนะคะ บ้านเฮาก็หมู่บ้านน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ กะสำเร็จไปด้วยดีนะคะ หนูคิดว่าส่ำนี้ก็สำเร็จแล้วนะ ไปถวายก็คือเสร็จนำกันค่ะ ก็ขอบคุณแม่ๆ เอฟซีทุกทุกคนนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ที่ให้พวกหนูมีวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ